ผมเนี่ยเป็นคนกลัวคำสาบานก็คือถ้าพูดอะไรแล้วก็จะไม่กล้าทำพลิกชีวิตได้เพราะว่าเราไปไหว้ท่าน
ตำนานห้าวิ
มันไม่เคยมีวัตถุมงคลรุ่นไหนที่ทำได้แบบนี้เลย
มาขอความเมตตาพี่อั๋นขอมวลสารพระพรหมเพราะว่าหลวงปู่เนี่ยดำริให้สร้าง
ครับ จะสร้างเป็นพระพรหมองค์ใหญ่
คือเอาตะกรุดเป็นพันดอกมาหลอมรวมกันพระยอดนิยมทั้งหมดทุกวัดในประเทศไทยถูกเอามาหลอมรวมอยู่ในนี้หมดแล้วให้หลวงปู่ท่านอธิษฐานจิตลงในแผ่นยันแล้วก็เอาไปหลอมทำพระพรหม
คือผมมีความตั้งใจว่าอยากจะขอมวลสารเนี่ยจากสี่เซียนใหญ่
อืม
ก็คือพระพรหมเนี่ยมีสี่หน้า
อืมอืม
ใช่ครับผมก็เลยอยากคือคิดในใจครับพี่ยงอธิษฐานไว้ในใจว่าถ้าเกิดว่าได้มีโอกาสอยากจะไปขอมวลสารกับเซียนพระระดับประเทศถ้าเกิดว่าเกี่ยวกับการสร้างพรหมเนี่ยอันที่เป็นที่โด่งดังเลยก็คือพรหมประสิทธิ์ครับของพี่อั๋นโอกิ
อืม อันโอกิ
ใช่ครับ
อืม
แถวหน้าเลยนะ
เพราะพูดถึงพระพรหมเนี่ยต้องอั๋นโอกิครับเพราะว่า
อืม
อืม
คือรวบรวมมวลสารมาเนี่ยทั่วประเทศแล้วก็เกจิคณาจารย์เนี่ยทั่วเกือบทุกจังหวัดที่เป็นเกจิดังๆเนี่ยครับ
อืม
เป็นที่มาให้ครั้งนี้นะครับน้องไผ่เด็กวัดคนนี้ได้เดินทางมาขอมวลสารศักดิ์สิทธิ์จากอั๋นโอกินั่นเองครับ
สวัสดีครับพี่อั๋นสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
ครับวันนี้ก็คือจะมาขอมวลสารพี่อั๋นนะครับบูรณะเพื่อ
อืม
สร้างถาวรวัตถุ
อ่าสร้างถาวรวัตถุใช่ครับก็เลยจะมาขอความเมตตาพี่อั๋นขอมวลสารพระพรหมเพราะว่าหลวงปู่เนี่ยดำริให้สร้างประดิษฐานไว้ที่ธรรมอุทยานด้วยใช่ครับ
ครับ องค์ใหญ่เหรอ สร้างองค์ใหญ่เหรอ
องค์ใหญ่ครับ
จะสร้างเป็นพระพรหมองค์ใหญ่
ใช่ครับผมให้คน
ประดิษฐาน
สร้างถาวรวัตถุ
อ่าสร้างถาวรวัตถุที่วัดใช่ครับก็คือจะเป็นกุฏิสงฆ์
ทำกุฏิสร้างกุฏิ
ใช่ครับกุฏิก็คือสร้างเก้าหลังสร้างเก้าหลัง
สร้างกุฏิเก้าหลังแล้วก็สร้างพระพรหมองค์ใหญ่
ใช่ครับผมประดิษฐานที่ธรรมอุทยาน
ตอนนี้ก็เป็นวัดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ประกาศเป็นวันแล้วครับเนี่ย
ประกาศเป็นวัดแล้ว
ใช้ชื่อวัดอะไรนะของหลวงปู่เนี่ย
วัดสวนธรรมปิติสิริจันโทครับ
เดิมทีนี่หลวงปู่ศิลานี่คือเป็นแค่สำนักสงฆ์
ใช่ครับผม
ธรรมอุทยานตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นวัดเรียบร้อยแล้วโอ้อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
ทุกคนก็รู้ในประเทศไทยนี่คือทุกคนรู้อยู่แล้วตำนานคือเสี่ยเป็นคนทำมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อ่า ก็ต้อง อ่า
อืม
ไงครับ
ก็ต้องพี่อั๋นอยู่แล้วเนาะ
อืม
คนดีเท่านั้น
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอามวลสารให้
ถ้าผมเป็นอันเนี่ย
ใครวะ
ผมทำไมต้องให้วะเอาตรง
ครับ
เออเออ
นะผมจะคิดแบบนี้นะ
ครับผมครับผม
โอเค
มวลสารก็ยากกว่าจะทำมาได้
ใช่
รวบรวมมวลสาร
แล้วทำอะไรก็ได้ทำไมทำพรหมเหมือนผมอ่ะ
เออเออเออโอเค
อืมครับ
เข้าใจเปล่าอ่าโอเคเขาอาจจะแบบคิดแบบนี้ก็ได้
ใช่ใช่ใช่
ครับ
แต่
ไม่ได้พูดอะไรเลยครับพี่อั๋นก็ไปหาให้เลย
จริงเหรอ
ครับผมบอกว่าร่วมบุญด้วยร่วมบุญสร้างวัดกับหลวงปู่ศิลาด้วยมวลสารเป็นร้อยล้านนะครับพี่ยง
อืม โอ้ร่วมบุญด้วย
ก็ได้ไปฟังเหตุการณ์ที่อั๋นเนี่ยเขามีประสบการณ์เกี่ยวกับพระพรหมเขาได้เล่าเรื่องนั้นให้ฟังไหม
ใช่ครับ เล่าครับผมเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาก็เป็นเด็กเกเรติดการพนันติดนั่นติดนี่ไม่ค่อยมีอนาคตอ่า
อืม
อืม
ใช่ครับหลังจากเขาสำเร็จด้วยกันเขาขอพระพรหม
พี่จำได้นะพี่เคยสัมภาษณ์อั๋นโอกี่ครั้งเขาเล่าให้ฟังว่าเขาสิ้นเนื้อประดาตัวเลย
ครับ ครับผม
คือแบบว่าล้มแล้วเขาไป สัญญาต่อหน้าพระพรหม
ครับ
ว่าเขาจะเลิกเล่น
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยชีวิตเขาพลิก
ครับผม
แล้วกลับมามีจนทุกวันนี้เป็นอั๋นโอกิเพราะพระพรหม
ครับ
นี่คือความเชื่อเขาจึงสร้างพระพรหมพรหมสิทธิ์
ครับ ใช่ครับผมประสิทธิ์
ในการร่วมบุญ
ข่าวดังดีกว่าคือชีวิตเนี่ยตอนที่เสียไปขอพรพระพรหมเนี่ยอันนี้จริงไหมครับ
อืม
จริงประสบการณ์เวลาคนมาถ่ายรายการใช่ไหมเขาก็จะถามว่าเรานับถืออะไรแล้วก็บอกเราศรัทธาพระพรหมเมื่อก่อนเป็นคนชอบการพนันเล่นการพนันติดการพนันหนักมากเล่นการพนันจนหมดตัวเลยไม่เหลือเป็นหนี้หลายล้านผมเนี่ยเป็นคนกลัวคำสาบานก็คือถ้าพูดอะไรแล้วก็จะไม่กล้าทำทีเนี้ยพอหลังจากวันที่ไป วันนั้นหมดเนื้อหมดตัวเป็นหนี้เป็นสินประมาณ ห้าหก ล้านขับรถกลับบ้านมาก็ไม่มีตังค์คิดในใจว่าไม่อยากเล่นแล้วอยากเลิกผมเมื่อก่อนนี่อยู่บ้านเช่าก่อนจะขับถึงบ้านผมเนี่ยผมจะต้องผ่านศาลพระพรหมมันจะเป็นศาลพระพรหมใหญ่ๆเลยอยู่อยู่ที่เทียนทะเลซอยห้าผมก็จอดลงไปจอดแล้วก็ลงไปไหว้พระพรหมองค์ใหญ่ๆเลยแล้วก็ไปให้คำสัตย์ปฏิญาณว่าจะเลิกเล่นการพนันตลอดชีวิตจะมาทำมาค้าขายได้ว่าขอให้ประสบความสำเร็จขอให้มีชื่อเสียงโด่งดังอธิษฐานขอไปว่าถ้าเรารักษาสัจจะว่าเราจะเลิกเล่นการพนันเนี่ยถ้าเราทำได้เนี่ยขอให้เรามีชื่อเสียงแล้วก็ทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จหลังจากที่ผมไปไหว้พระพรหมครั้งนั้นน่ะถัดมาสามเดือนชีวิตผมดีขึ้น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 จนมาเจ็ดเดือนเนี่ยผมปลดหนี้ได้เลยจากไม่มีเงินอะไรเลยมีหนี้จากเจอพระพรหมเนี่ยสามเดือนเนี่ยชีวิตเริ่มดีขึ้นแล้วเริ่มมาไลฟ์สดขายของเริ่มมีคนรู้จักมันไวอ่ะคือมันเร็วมากอ่ะเข้าเดือนที่เจ็ดเนี่ยหลังจากที่ไหว้พระพรหมเนี่ยก็ปลดหนี้ปลดสินได้มีชื่อเสียงพอมีคนรู้จักพอทำมาได้ประมาณสิบเอ็ดเดือนก็ได้มาสร้างพรหมประสิทธิ์ก็ดังเปี้ยงป้างเลยสร้างวัตถุมงคลรุ่นพรหมประสิทธิ์ก็ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันก็ทำมาแล้วก็คือดังทั้งวงการเลยคนจองวัตถุมงคลรุ่นนี้คือแบบจองกันสนั่นหวั่นไหวเลยอ่ะ
จำได้ครับ ใช่ ที่จำได้นะเสียตำนานห้าวิ
ใช่มันมันมันไม่เคยมีวัตถุมงคลรุ่นไหนที่ทำได้แบบนี้เลยในในตอนที่สร้างครั้งนั้นนะตอนทำพรหมประสิทธิ์อ่ะนี่คือเป็นรุ่นแรกของวงการผ้าใหม่เลยที่เปิดจองแล้วราคามันขึ้นสูงปิดเลยมันก็เป็นประสบการณ์ที่ผมก็ศรัทธาว่าที่ผมพลิกชีวิตได้ก็ส่วนหนึ่งเพราะว่าเราไปไหว้ท่านคนส่วนใหญ่เนี่ยไปไหว้พระเนี่ยชอบไปขอพรกับพระพระพุทธรูปอะไรเงี้ยจริงๆแล้วผมมองว่าการที่เราไปไหว้พระเนี่ยไหว้พระเนี่ยเพื่อระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าให้เราเป็นคนดีปฏิบัติดีอยู่ในศีลในธรรมถูกไหมแต่ถ้าเราไปไหว้พระเนี่ยขอให้หมดหนี้ขอให้ถูกหวยขอให้ร่ำรวยเนี่ยผมว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านปรินิพพานไปแล้วพระพุทธรูปเนี่ยเปรียบเสมือนรูปเคารพเพื่อระลึกถึงคำสั่งสอนแล้วก็คุณงามความดีของท่านท่านก็ไม่สามารถดลบันดาลให้เรารวยให้เราหมดหนี้ได้เพราะพระท่านไม่มีกิเลสเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะไปขอพรกับอะไรสักอย่างเนี่ยผมก็คิดว่าเราต้องไปขอกับเทพเทวดาเพราะว่าเทพเทวดาเนี่ยคือเขาเรียกว่ายังอยู่ในวัฏฏะสงสารก็คือยังเวียนว่ายตายเกิดยังมีอิทธิฤทธิ์ยังอยู่คืออาจจะอยู่คนละภพกับเราแต่มีฤทธิ์เทวดาตอนที่พระเจ้าบำเพ็ญเนี่ยก็ยังมีเทวดาลงมาดีดพิณให้พระเจ้าฟังเห็นไหมมีมาจำแลงแปลงกายต่างๆเห็นไหมแสดงว่าเทวดาเนี่ยมีฤทธิ์แล้วก็สามารถดลบันดาลให้คนอาจจะแบบว่าทำอะไรก็ราบรื่นประสบความสำเร็จแต่คนนั้นก็ต้องเป็นคนดีด้วยอันนี้ก็เป็นความเชื่อของผมก็เลยนับถือและศรัทธาพระพรหมแล้วก็พระพรหมเนี่ยเป็นเทพที่อยู่คู่กับศาสนาพุทธประวัติของศาสนาเราเนี่ยพระพรหมเนี่ยอยู่คู่กับศาสนาเรามาตั้งแต่สมัยโบราณเลยนะในพระไตรปิฎกก็มีพูดถึงท้าวพกาพรหมเห็นไหมเป็นเทพที่จะบอกได้เลยว่าเป็นองค์เดียวที่แบบว่าอยู่คู่กับพุทธศาสนาเลยก็เลยมีความศรัทธาและนับถือมาก
กดจองวิ นี่ก็คือที่มาที่เสี่ยไปอธิษฐานขอพรวันนั้นถูกไหมเรื่องนึงครับเสี่ยตอนนั้นน่ะอย่างตอนที่เสี่ยทำผมคือมันไม่ใช่แค่เฉพาะในคนไทยไปทั่วโลกเลยดีกว่าไม่ใช่แค่ในแค่เอเชียนะตอนนั้นมันมันเป็นตำนาน
ใช่ ไม่คือต้องบอกพระพรหมเนี่ยไปยันเมืองจีน
อ่า
อ่าจีนไต้หวันฮ่องกงเนี่ยเขาเขานับถือพระพรหมคือคนจีนเนี่ยนับถือพระพรหมมากเขาเชื่อว่าพรหมเนี่ยเป็น สี่หน้าสี่หน้าเนี่ยไม่ว่าเขาจะไปทิศไหนเนี่ยเหนือใต้ออกตกเนี่ยเขาก็ทำมาหากินแล้วเจริญรุ่งเรืองไปดูได้เลยคนจีนเนี่ยศรัทธาพระพรหมมากเวลามาไทยจะถามว่ามีพระพรหมไหมมีเหรียญพรหมสี่หน้าไหมเทพสี่หน้าก็คนเขาจะชอบพระพรหมซะส่วนใหญ่เมืองจีน
ก็คือผมเป็นสากล
ใช่ต่างชาติมาก็ยังต้องไปไหว้พระพรหมเอราวัณเห็นไหมอ่าเพราะว่าพระพรหมเนี่ยเป็นเทพที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับจริงๆการไหว้ขอพรพระพรหมเนี่ยเราขอตรงไหนก็ได้แค่เป็นรูปท่านไม่จำเป็นต้องเดินทางไปไกลๆก็คือแค่เป็นรูปเคารพของท่านเป็นรูปพระพรหมเนี่ยเราก็อาจจะระลึกอธิษฐานขอพรก็ได้เหมือนกันมันอยู่ที่จิตของเราด้วยในสามแท่งนี้นี่คือถ้านับเป็นพระนี่เกินพันองค์แล้วในนี้มีแต่พระยอดนิยมทั้งนั้นเลยหลวงพ่อกันหลวงปู่สุขหลวงปู่เอี่ยมหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมมีมีทุกหลวงพ่อที่อยู่ในนี้ในวงการพระที่นิยมกันนะพระแท้ทันหลวงพ่อและนี่คือเนื้อมวลสารที่แบบหลอมผสมกันมาทีละรุ่นทีละรุ่นทีละรุ่นแล้วก็มารวมกันหมดก็คืออยู่ในนี้ทั้งหมดเลยทุกรุ่นที่สร้างพระยอดนิยมทั้งหมดทุกวัดในประเทศไทยถูกเอามาหลอมรวมกันอยู่อยู่ในนี้หมดแล้วแม้กระทั่งหลวงพ่อเงินวัดบางคลานก็มีเอาไปหลอมรวมกันแล้วก็ไม่ต้องไปหาที่ไหนละก็คือได้สามแท่งนี้ไปคือครบทุกวัดในประเทศไทยแล้วก็ล่าสุดเนี่ยผมอ่ะเพิ่งหลอมตะกรุดไปประมาณพันกว่าดอกก็จะหลอมแยกกันตะกรุดทองแดงก็หลอมแยกทองแดงตะกรุดตะกั่วก็หลอมแยกตะกั่วประมาณพันกว่าดอกเนื้อตะกรุดล้วนๆนะเดี๋ยวฝากไปอย่างละสี่แผ่นเป็นตะกรุดตะกั่วอันนี้เป็นตะกรุดเปล่าๆนะสี่แผ่นอันนี้ฝากไปให้หลวงปู่ให้หลวงปู่จานใช่ไหมแล้วก็ไปหลอมรวมกันเลยอันนี้คือเนื้อตะกรุดทั้งหมดเลยอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นพวกเนื้อตะกรุดทองแดงทั้งหมดก็ไปให้หลวงปู่ท่านลงแล้วก็เอามาหลอมรวมกันแล้วชุดนี้ก็จะมีทั้งมวลสารพระเครื่องแล้วก็มวลสารตะกรุดในนี้คือทั่วประเทศไทยแล้วไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้ว
นะ คนนิยม
เกินร้อยล้าน
ก็อนุโมทนาสาธุด้วย
จะนำมวลสารเนี่ยไปช่วยหลวงปู่สร้างวัดเพื่อที่จะสร้างถาวรวัตถุในธรรมอุทยานหรือว่าวัดในอนาคตอันใกล้นี้
ครับ ครับก็อนุโมทนาสาธุด้วยเอาไปสืบทอดพุทธศาสนา
อ่าใช่ครับผม ครับผม ครับผมครับสาธุครับ
โอเคครับสาธุครับสาธุครับ
ได้มวลสารจากอันโอกิไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้เตรียมไว้ยังมีมวลสารศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งใจจะไปอีก
ครับผม ครับผม
ตั้งใจจะไปหาใคร
อยากไปหาพี่ป๋องสุพรรณครับ
อยากไปหาพี่ป๋องสุพรรณ
ใช่ครับผม
อืม
อ่ามีใครอีกอยากอยากรู้
แล้วก็มีพี่แจ็คสีล้อมเมืองครับ
แจ็คสีล้องเมือง
ใช่ครับผม
ที่เป็นเซียนพระสายยูทูบเบอร์นะ
ใช่ครับผมผมชอบครับติดตามติดตามแกใช่ครับ
โอ้ โหนี่เล่นคนดังเลยนะอยากไปเจอพี่ป๋อง
ครับผม
อยากไปเจอพี่แจ็ค
ครับผม
อ่าแล้วก็เดี๋ยวมีเซียนพระที่อยากไปเจออีก
ครับผม
พี่เชื่อว่าทุกคนเนี่ยที่ถ้าเขาบุญสัมพันธ์เขาจะได้มอบมวลสารให้เรา
ครับ
นี่เกิดจากความเป็นไปไม่ได้นะ
ศาสตร์เขาลึกซึ้งนะนอกจากเศรษฐีสี่คนมาร่วมสร้างยังมวลสารจากผู้รู้อีกสี่ท่าน
อ่า ได้มวลสารระดับเซียนพระแถวหน้าประเทศเลยเดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับว่าสิ่งที่เขาตั้งใจไว้พระพรหมพรหมลิขิตจะให้เขาเจอเซียนพระคนไหนมาร่วมบุญในการมอบมวลสารให้
ครับ ครับพี่ยง
อืม
เป็นกำลังใจให้
ครับผมครับครับ
เนาะ ได้ของอั๋นมาแล้วอ่ะสุดมากสุดมากจริงๆได้ของอั๋นคนเดียวนี่ก็อยู่แล้วนะ
ครับ
ครับผม
ใช่ป่ะ
<laughs> ต้อง
แต่
หลายๆท่านตำนาน
อ่ะยกมืออธิษฐานพระพรหมเลยขอให้ไปเจอพี่ๆที่เขาเป็นเซียนพระแล้วก็มอบมวลสารให้น้องได้มาร่วมบุญในการช่วยหลวงปู่สร้างวัดครั้งนี้กัน
ครับผมสาธุ
อยากได้พี่ป๋องไหม
อยากได้ครับ
เอาเบอร์ให้ไหม
ได้ครับพี่ยงได้ครับพี่ยง
เอาเบอร์ให้ไหม ติดต่อยกหูหาพี่ป๋องเองได้ไหม
ได้ครับพี่ยงครับผม
อ่าโอเค
ตรงนี้ก็จะเป็น มวลสารของพระที่สร้างมาทุกรุ่นตั้งแต่พรหมประสิทธิ์คือต้องบอกว่ามวลสารสามแท่งเนี้ยมีทุกวัดเลยพระยอดนิยมทั้งหมดทุกวัดในประเทศไทยถูกเอามาหลอมรวมกันอยู่อยู่ในนี้หมดแล้วนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแผ่นตะกรุด ตะกรุดทองแดงตะกรุดตะกั่ว อันนี้คือเอาตะกรุดเป็นพันดอกเนี่ยมาหลอมรวมกันให้หลวงปู่ท่านอธิษฐานจิตลงลงในแผ่นยันแล้วก็เอาไปหลอมทำพระพรหม